เห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียวสุกเลย
สวยงามมาก ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมด้วยกระทะที่มันหนาแบบนี้นะมันสามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานแป๊บเดียวคุณก็ได้เลยอันนี้เป็นแบบมีเดียมแร
ค่ะ อ๋อ
แบบว่าแบบว่าเออสุกๆดิบๆนิดนึง
มีเดียมนะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยบาทค่ะ
จ้าอันนี้เหรอฮะ
ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาทแต่ว่าถ้าทำทำที่บ้านนะห้าร้อยเอง
โอ้จร
กินได้เลิย
งใช่ทำเองได้เลย
ซื้อวัตถุดิบที่ดีมาทานืที่บ้านมีความสุขปะล่ะ
อ ม อืม และแน่นอนอีกหนึ่งอย่างเมนูเส้นๆเวลาผัดๆเนี่ยนะฮะอันนี้เขาทำสปาเกตตี้ไม่ติดกระทะ
ค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ทำอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ทำเหรอ
เพราะว่าไม่มีกระทะที่ดีไง
อย่างเช่นผัดไทยอย่างเงี้ยเนาะเราต้องใช้กระทะเฉพาะแต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าตัวซอสมันร่อนขนาดนี้คุณผู้ชม
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ
เราใช้กระทะของคูแคนได้เลย
โอ้ซอสใส่เลยเหรอคะ
อันนี้ไง
ปกติทำเองไม่ใช่เหรอ
นี่ไง
ใส่ได้เลยเหรอ
ใส่ได้เลยคลุกเลยนะฮะ
คุณผู้ชมคะ
ดูดู
เห็นไหมคะ
โอ้
ไม่ติดนะคะเป็น
ลื่นไหลลื่นไหล
เป็นหยดหยดหยดอ่ะ
ลื่นไหลเลยนะฮะคุณผู้ชมครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดคุณทำได้เลยนะฮะในเซตของเราเรียกว่าเซตเอาอยู่
โอ้ ค่ะ ค่ะ เรียกว่าเซ็ตเอา เอาอะไรเอาอยู่เอาอยู่จริงๆโอ้
เอาอยู่เอาอยู่จะอยู่ <laughs> ใช่แล้วทั้งหมดนี้นะฮะคุณสามารถที่จะทำได้หมดเลยทุกเมนูและไม่ต้องเสียราคา
ค่ะ ใช่ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยอาหารเกาหลีอาหารยุโรเปียนก็ทำได้หมดเลยอ่ะ
อ๋อ ได้หมดเลยและไม่ต้องเสียแพงนะฮะ
ขึ้นอยู่กับเครื่องครัวไงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์เครื่องครัวที่ดีขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมไม่สามารถทำอาหารหรูหราแบบนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าอะไรคุกเคนนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีของประเทศเกาหลีผลิตที่ประเทศเกาหลี
ถูกต้องนะฮะ ใช่
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นมีชื่อเสียงมากแต่ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยและประเทศไทยอย่างเดียวคุณผู้ชมเห็นไหมคะส่งออกไปถึงยี่สิบประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปแถบเอเชีย
อ่า โอ้ โอ้โห
โอ้โห
เรียกได้ว่าประเทศชั้นนำอื่นๆเนี่ยนะฮะเขาเป็นเจ้าของกันแล้วคุณผู้ชมสามารถเป็นเจ้าของได้กับเซตนี้คุณได้ไปเลยกระทะก้นลึกก้นแบนนะฮะแล้วก็ฝาปิดกันน้ำล้นขนาดยี่สิบแปดเซนติเมตรทั้งหมดนี้คุณผู้ชมราคานี่ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ
สี่พันกว่าบาท
บาทสี่พันกว่าบาท
แต่สนิยมใจนะ
ยอมจ่ายเหรอ
มันดีไง
แต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่โอช้อปปิ้ง
ค่ะ
คุณจ่ายในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบ happy อีก
happy หนักเลยนะฮะและคุณได้ของแถมเป็นอันนี้นะครับผมเป็น
ค่ะ happy มากมาก
นี่ หม้อแบบมีด้ามจับขนาดเล็กอันนี้ไปด้วยนะฮะทำได้หลากหลายเมนูทั้งหมดนี้เท่ากับได้สี่ชิ้นในราคา
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณแค่โทรมา ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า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 แล้วเดี๋ยวเราก็ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยและวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟคิมมากนะครับขอบคุณครับ
เก้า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 ค่ะ ค่ะ 감사합 니다 ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะฮะถ้าอยากจะได้ก็โทรสั่งตอนนี้เลยเพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนเลยนะวันนี้เรามาเป็นเซตนะฮะรับรองว่าคุ้มค่าแน่เซตนี้เอาอยู่เพราะว่าคุณจะได้ทั้งกระทะก้นลึกกระทะก้นแบนและฝาปิดกันน้ำล้นขนาด
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบแปด เซนติเมตร
ค่ะ
ถ้าเกิดไปซื้อที่เกาหลีนี่แพงมากนะฮะ
แพงมากนะคะ ที่ประเทศไทยก็แพงกว่าเหมือนกัน
ใช่
ทางเสร็จนะคะไข่ปกติ สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ แต่วันนี้ไม่ขายใช่ไหม
ใช่จ่ายแค่
ไม่เกิน สองพัน นะพิเศษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท พอไหม
โอ้โห ยังไม่พอครับเพราะว่าโอช้อปปิ้งต้องมี free gift นะ
ถูกต้องค่ะ มี free gift นะคะเทมฟรีจริงๆหม้อแบบมีด้านจากขนาด สิบแปด เซนติเมตร มูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบ บาท แต่เรารับแค่ ศูนย์ บาท
โอ้เรียกได้ว่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณได้ไปทั้งหมดสี่ชิ้นนี้เลยนะครับฉะนั้นห้ามพลาดโทรมาตอนนี้เลย
ค่ะ
ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ดเก้าเก้า
เก้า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 
เก้าเก้าครับ
ร้อนหรือยังครับ ตอนนี้ผมร้อนมากเลยครับ
ที่ O Shopping Contact Center ของเรา นอกจากจะทำหน้าที่แนะนำสินค้าดีๆแล้ว เรายังให้คำแนะนำการใช้งาน อำนวยความสะดวกในการจัดส่ง และศึกษาใส่ใจทุกผลิตภัณฑ์เพื่อทุกคำถามของคุณ
ของใช้ดีมากเลยครับคุณพี่ ทรงม้าใช่ไหมครับ ที่คุณพี่จะเซ็ตออกงานในวันนี้
โทรมาเลยครับ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 เก้า